สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ติดตามช่องยายดวนชวนกินเที่ยวมาตลอดเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับยายดวนคือเก่าพี่น้อง มาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็ยายดวนสิมีเรื่องเล่ามาเล่าให้พี่น้องฟังมันเป็นเรื่องเล่าของผีหลอกพี่น้อง อันนี้มันเป็นเรื่องเล่าจากพี่สาวเล่าให้ฟัง มื้อนี้ ไปส่งสการพี่น้องมื้อนี้พี่สาวเราก็เข้ามา ปกติเรานอนอยู่ทุ่งนา ถ้าบ่แม่น งานศพหรือว่างานบุญก็สิบ่เจอกัน พอดี งานศพแล้วก็มามื้อนี้ ยายดวนก็ถามเลย ถามทันทีถามเราพี่น้อง แม่ป้า ผีหลอกเคยหลอกเจ้าบ่ ถามเลยเดะ บัดนี้เราก็เลยตอบตรงๆเลยว่า เคยหลอกอยู่ แต่ว่าแต่โดนเดะตั้งแต่ป้าเป็นสาวอายุสิบสี่สิบห้าปีพู้นล่ะ ไปเที่ยวงานไปเอาบุญกฐินเราเว้าเนาะสมัยแต่กี้น่ะ หนทางถนนหนทางน่ะมันยังเป็นดินทรายอยู่ ยังบ่ทันได้มีหินลูกรัง ยังบ่ทันได้มีถนนลาดยาง ทั้งข้างนี่ก็มีแต่ป่า เราเว้า ไปเที่ยวงานบัดนี้ บุญกฐินนี่มันหัวลมออกแม่นบ่เลาว่า ลมมันก็สิโกก บัดนี้เลาว่า ย่างไปนำกันหกคนมีผู้ชายผู้เดียวมีแต่พ่อใหญ่เนาเลาว่า ไปนี่ ใกล้สิฮอดทางแว่เข้าโคกผีป่าช้า สมัยแต่ก่อนกี้น่ะ บ้านนาขามกับบ้านเรานี่เลาว่าใช้โคกผีป่าช้า ร่วมกัน กับบ้านน้อยหนองแสงหมู่สามหมู่บ้าน ใช้โคกผีป่าช้านั่นเผาผีนั่นนำกัน โคกเดียวกัน บัดนี้ ก่อนสิฮอดบ้านนาขาม มันก็ต้องผ่าน ผ่านทางแว่โคกผีป่าช้าบ้านเราเลาว่า บัดนี้ย่างไปอีกนี่ มันก็สิไปผ่าน อั่นทางแว่โคกผีป่าช้าบ้านนาขามอีก บัดนี้ไปนี่ก็เวลาประมาณสองทุ่มกว่า กินข้าวกินน้ำอิ่มก็พากันไปไปนำกันหกคนมีผู้ชายผู้เดียวล่ะ มีพ่อใหญ่เนาไปนำกัน ไปฮอด อั่นปากทางโคกผีป่าช้าบ้านเจ้าของนี่ล่ะ บัดนี้เลาว่าหมาหอน หมาน่ะว่ามันสิบตัวพู้นเสียงหมาหอนนั่นเสียงหอนเลาว่าหอนอยู่ในดอนโคกผีป่าช้านั่นล่ะ ฮ้วย หมาทางใดมาหอนคักหอนแหน่แท้เพิ่นว่าเพิ่นเว้ากันเนาะ บัดนี้ป่ะเรามาฟ้าวย่าง อั่น ให้มันพ้นทางอั่น ปากทางโคกผีป่าช้าเพิ่นเว้าเนาะ บัดทีนี้ กำลังว่าสิพากันฟ้าวย่างเนาะ บัดนี้ เสียงว่าวมันดังแหม เป็นว่าวธนูเลาว่า ดัง ที่ที่ถึงถึงที่ที่ถึงถึงเลาว่ามันเสียงดังแบบนี้อันนี้ก็คือเลาสอนให้ฟังเด้อพี่น้องเลาเล่าให้ฟัง ก็เลยพากันว่าผู้ใดมาแล่นว่าวอยู่นี่ หรือว่าคนปล่อยว่าวธนูบ่เพิ่นว่า เพิ่นก็พากันหยุด หยุดก็หยุดอยู่ตรงปากทางผีป่าช้านั่นล่ะ หยุดฟัง บัดนี้หันหาเสียงว่าวมันดังแหม ฝั่งนี้ก็บ่มี ฝั่งนี้ก็บ่มีเทิงฟ้าแหม หันหาบ่เห็น บัดนี้หมาก็หอนเลาว่าหอนคักหอนแหน่ บัดนี้เสียงว่าวธนูเลาว่าดังอยู่ตรงหัวเลานี่แหม ตรงหัวหมู่ไปนำกันนี่ บัดนี้พากันเงยขึ้นหมดทุกคนเงยหน้าขึ้นน่ะ เงยหน้าขึ้น เลาว่าบ่มีฮอดว่าวธนู แต่ว่าเสียงนั่นดังอยู่ เสียงดังอยู่ตรงหัวนี่เลาเว้า บ่มีฮอดว่าวธนูจักดวงเลย พากันเหลียวเบิ่งหน้ากันแล้วบัดนี้ หมาก็หอน หอนอยู่ในดอนโคกผีป่าช้าน่ะ โหย เลาว่าแล่นโลดแหล้วบัดนี้ แล่นไปนำกันนั่นล่ะ แต่ว่าหั้นบ่ถิ้มกัน แล่นไป อั่นใกล้สิฮอด อั่นทางแวโคกผีป่าช้าบ้านนาขามเลาเว้าเนาะ ไปเห็นคนอุ้มลูก อุ้มลูกน่ะ ออกมาจากทางโคกผีป่าช้า อุ้มลูกออกมาน่ะ บัดนี้ก็เลยว่าฮ้วย เขาเจ้ามาแต่ทุ่งนาบ่ นาเขาเจ้าทางนั้นบ่ เขาเจ้าสิไปฟังลำเพิ่นว่า บัดทีนี้ ผู้หญิงอุ้มลูกน่ะ เพิ่นย่างออกก่อน ก็พากันแนมอยู่ว่าซั้น อั่น พ้นออกจากปากทางปากทางโคกผีป่าช้านั่นล่ะ เลาว่าพ้นไปนี่ย่างแม่นย่างก็บ่พอทันได้พอเจ็ดก้าว บ่เห็นผู้หญิงคนนั้นเลย เลาเว้าน่ะ เบิ่งแหน่ ก็พากันฟ้าวนำ นำตามหลังนำส้นไปนี่แหม มาสิย่างไวแท้ว่าซั้น นำไปบ่มีคน บ่มีจักคน อุ๊ย พากันฟ้าวย่างไปฟังลำ ไปฮอดวัดก็ไปฟังลำเนาะ บัดนี้พากันฟังลำ จนฮอดเวลา ตีหนึ่งกว่ากว่า ก็สิพากันกลับบ้านเดะบัดนี้ พากันพากันย่างออกมาจากวัดนั่น พากันเว้ากันมานำทางว่า ฮ้วย เราเมือนี่ เราสิบ่เห็นอิหยังบ่เพิ่นว่าเนาะ คือคือตอนเรามาน่ะแหมเพิ่นว่า เพิ่นพากันเว้ากัน เราสิเมือได้อยู่ติ เอ้าบ่เมือจั่งใดบ่เมือสินอนไสเพิ่นพากันเว้ากันเนาะ เราก็บ่กล้านอนเรือนคนเดะ หม้องเราบ่มีพี่น้องว่าซั้น บัดนี้ก็เลยพากันมา ย่างพากันย่างมาเดะ มันจั่งเงียบเนาะ แบบว่า มันหน้าหัวลมออกแม่นบ่ล่ะ เงียบเงียบ ได้ยินแต่เสียงแมงไม้ล่ะร้อง ร้องกลางคืนแหมพี่น้อง ดึกสงัดแม่นบ่ล่ะ พากันย่างมาบัดนี้ ใกล้สิฮอด อั่น ทางแวโคกผีป่าช้าบ้านนาขาม บัดนี้ หมามันหอน บัดเหลียวบ่ทันได้ใกล้สิฮอดเดะ เหลียวเข้าไปเบิ่ง เลาว่า มันเป็นเดือนหงายเนาะ ป๊าด หมาดำใหญ่เลาว่า ใหญ่ใหญ่ มันบ่ได้ยืนหอนเดะมันนั่งหอน นั่งหอนนี่มันแหงนหน้าขึ้นเทิงฟ้าเลาว่า เสียงนี่ก้องก้อง เสียงหมาดำนั่นตัวนั้นหอนนั่น บัดนี้ พากันว่าฮ้วย หมาหยังซะมาตัวใหญ่แท้พากันหยุด อีกบ่โดนเลาว่า เห็นผู้หญิงอุ้มลูก ผู้หญิงคนที่เห็นตอนไปขาไปเที่ยวงานน่ะแหม อุ้มลูกย่างเข้าไปทางโคกผีป่าช้า เลาว่า บัดนี้ก็เลยว่าฮ้วย หั้นเดะผู้หญิงคนนั้นตั่วเลาสิไปนาเลาคือเพิ่นว่าเลามาฟังลำ พาเราย่างว่าซั้น ให้มันให้ให้มันพ้น อั่นปากทางโคกผีป่าช้า บัดนี้ ย่างนำก้นมาพี่น้องบ่ได้ไกลเดะ ผู้หญิงคนนั้นแหม หายไปบ่มีกับหมาดำก็บ่มี หมาดำที่หอนนั่นแหม พากันเหลียวเบิ่งหน้ากันตั่วบัดนี้ โอ๊ยเทิงแล่นเทิงย่างเลาว่า บัดนี้อุ๊ยเลาว่ากูมาย้านแท้ อั่น ปากทางโคกผีป่าช้าบ้านเจ้าของนี่เลาว่าจั่งซี้เนาะ ก็พากันมา พากันค่อยย่างมาพี่น้อง มันเงียบเนาะลมก็โกกแหม บัดนี้ใกล้สิฮอด อั่นปากทางแหม ได้ยินเสียงผิว เสียงคนผิวอยู่ไสเพิ่นว่า หันหาหยุดเดะหยุดหันหาเลาว่า หกคนน่ะ เหลียวมอง ไผก็มองทางนี้ข้อยก็มองทางนี้ทุกคนทุกมองหาเสียงผิวน่ะ บัดนี้มันบ่มีอยู่เลาะต่ำต่ำมันบ่มีเลาว่าเสียงผิวอยู่ทางสูงพู้น อยู่ทางอั่น เข้าทางปากทางโคกผีป่าช้า บัดนี้ มันก็มีแต่ต้นยางอยู่หั้นมันจั่งเป็นตากง่าออกเนาะต้นยางมันแตกง่าออกเนาะ เหลียวไปเลาว่า นั่งหย่อนขาผิว ผิววอดวอดอยู่เลาว่า โอ๊ย เหลียวเบิ่งหน้ากันบัดนี้ มันบ่แม่นคนแหละ ผู้ใดสิขึ้นไปนั่งผิวเทิง ง่ายางพู้นเลาเว้าเนาะพากันเว้ากัน หยุดแหล้วบัดนี้ ถอยหลัง ถอยหลังห้าก้าวเลาว่า สิแล่นกลับคืน ก็ย้าน อั่น ทาง อั่น โคกผีป่าช้าบ้านนาขาม สิมา ก็ย้าน อั่นย้านปากทางโคกผีป่าช้าบ้านเจ้าของนี่แหม บัดนี้ ก็เลยพากันหยุด หยุดยืนอยู่ช่วงระหว่างกลาง กลาง อั่น ทางเข้าโคกผีป่าช้าบ้านนาขามกับบ้านเจ้าของนั่นแหมเลาว่า หยุดว่าสิให้เสียงผิว อั่น มันหยุดผิวเซาผิวแหม มันก็ยังผิวคือเก่า บัดนี้พี่น้องเอ้ยพากันยืนอยู่หั้นเลาว่าบ่แม่นน้อยเดะสองชั่วโมง เสียงผิวก็ยังผิวอยู่แหม ก็เลยตัดสินใจว่า ปะ เราย่างไปเลย ผ่านไป อิหยังอิหยังก็แล่นแล้วเลาว่าจั่งซี้ล่ะ บัดนี้ พากันย่างมาบัดนี้ เสียงผิวมันหยุดบัดนี้ โอ๊ย มันเซาหยุดแล้วตั่วเพิ่นว่า บัดนี้สิพากันฟ้าว สิพาเร่งย่างน่ะแหมเร่งย่างให้มันพ้น บัดนี้ เลาว่าวืดลมแหม บูดไปแป๊บหนึ่งเสียงว่าวธนูบัดนี้เลาว่า ดังจี้จี้ตึงถึงจี้จี้ตึงถึง อันดังปันดังอยู่ปลายยางอีกต้นหนึ่ง แหงนหน้าไปเบิ่งเลาว่าไหวแขวนอยู่ง่ายาง เอ้ยเลาว่าป้าว่าแม่นชะนีว่าแม่นว่าแม่นค่างแม่นชะนีแขวนแหม แล่นโลดแหล้วเลาว่า โตไผโตมันแล่นนั่น บัดนี้ไปนำกันอยู่เลาว่าแล่นนั่นแต่ว่าก็แล้วแต่ผู้สิออกหน้าตามหลังผู้แล่นไวนี่ ออกหน้า บัดนี้ พระลั่นระฆังพอดีตีกลองลั่นระฆังแหมกลองดึกนั่นแหม โอ๊ย เหลียวไปเห็นบัดนี้ทางอันสิเข้าโคกผีป่าช้าบ้านเจ้าของนั่นแหม เหลียวเห็นคนย่าง ย่างเข้าอั่น ทางโคกผีป่าช้าน่ะแหมปากทางโคกผีป่าช้าบ้านเจ้าของเลาว่า ย่างเป็นแถวเข้าไป บ่แต่ว่าเสียงลั่นระฆังเดะนี่ บัดนี้พากันฟ้าว ฟ้าวว่าสิมาเบิ่งว่า คนมาแต่ไสนี่แหม ก็ถึงว่าสิดีใจว่ามีหมู่น่ะแหม ฟ้าวทั้งย่างทั้งย่างทั้งแล่น มาฮอดเลาว่า บ่มีฮอดคนจักคน เบิ่งแหน่ โอ๊ย มาไปเถอะแหมเราว่าซั้นเลาว่า พากันฟ้าวทั้งแล่นทั้งย่างจนฮอดบ้านคัก นอนนำกันอยู่นอกซาน นอนอยู่เรือนแม่ป้านั่นล่ะเทิงผู้หญิงผู้ชายนอนนำกันอยู่นอกซาน จนสอดแจ้ง เบิ่งแหน่ บัดนี้ เล่าให้พ่อแม่ฟังเขาเจ้าเลยว่ามันเป็นวันพระวันศีลตั่วบัดนี้ มันเป็นมื้อบุญพร้อมบุญกฐิน บัดทีนี้เขาก็ไปเอากองบุญบางคนก็ไปเอากองบุญบางคนก็บ่ได้ไปเอากองบุญไปฟังลำเลาว่านั่น ไปฟังลำบัดนี้ แล้วก็เลยตื่นเบิด ไปฟังลำ บัดนี้พอตั้งแต่ว่าพระลั่นระฆังลั่นลั่นกลองดึกนั่นแหมตีกลองดึกนั่นเขาก็กลับบ้านเขา นั่นล่ะมันก็เลยเป็นแบบนั้นที่เราเห็นเลาว่า อันนี้เป็นเรื่องราวจากแม่ป้าเล่าให้ฟังพี่น้อง ก็เลยมาเล่าพี่น้องฟังอีก มันเป็นเรื่องราวของผีหลอกสมัยก่อนพี่น้องเราเว้าให้ฟังเดะมื้อนี้ ยายดวนก็เลยมาเล่าพี่น้องลูกหลานฟังนำกันพี่น้อง แต่พี่น้องฟังแล้วถ้า เออม่วนเนาะยายดวนก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาหายายดวน ยายดวนก็สิไปหาถามเรื่องราวต่างๆมาเล่าพี่น้องฟังอีก คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนพี่น้องมันดึกแล้ว คลิปหน้าจั่งพ้อกันพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้อง สวัสดีค่ะ